The enemy is attacking objective Echo one.
ทีหนึ่งโดนพี่ทีหนึ่ง
แล้วเอาจบแล้วเอาจบอีสองเลย
ทีหนึ่งโดนเลย
แล้วแล้ว
เพื่อนๆเติมเกม Delta Force แล้วรู้สึกราคามันแรงไปไหมครับ วันนี้ผมขอนำเสนอร้านเติมเกม Top Up Gamer เติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเอง ราคาดีไม่มี refund ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย อย่ารอช้าไปเติมเกมที่ Top Up Gamer กัน ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อ GeneralFew นะครับ เป็นตัวแทนทีมชาติไทยจากเกมเวที Delta Force นะครับ โอเคครับทุกคน วันนี้ผมจะเล่นเฮลิคอปเตอร์ยานพาหนะที่ชื่อว่า Recon Helicopter นะครับผม จะไปเล่นในด่านใหม่นะครับ ด่าน CYCLone นะ แต่ว่าด่าน CYCLone นี้จะอยู่ในโหมด rank แล้วนะครับผม สามารถกด rank ได้เลยนะครับผม ผมจะไปเล่นกับพ้องเพื่อนทีมชาติไทยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับผม Let's go
แต่ฮอไม่มีคนขับ
มันหักเอาสองล้านอะที่สิบอะ
ผม deploy เลย
น่าจะตายยาก
Atención. Se aproxima un misil.
มิสไซล์ประตูกำลังมาถึง
Los sistemas antimisiles están funcionando a
เว้ ย
หรือว่าอินโดเขามาอยู่ด่านนี้กันหมดวะกัน
máxima capacidad. Vayan al silo de misiles y destrúyanlo antes de que lancen
ไม่รู้แม่ง
เจโดอีกแล้วเหรอ
otro.
เจออินโดด่านนี้สองรอบแล้วอันนี้เจออีกไหมเนี่ยดูก่อน
โดนขึ้น เอ้ยต้องชนะแล้วอ่ะพี่ฝั่งบุกอ่ะ
เหี้ย ปืนธรรมดาแม่งยังยิงไม่ค่อยจะโดนเลย
โอ้ย เราต้องชนะฝั่งบุกสักทีนึงว่ะพี่ขอร้องล่ะร่วมชีวิต
ไอ้เหี้ย ลุงลุงแม่งจะให้กูเล่นปืนอะไรก็ไม่รู้
เอาเอหน่อย เอาเอหน่อยจะพังแล้ว
เจอเลฟเจอเลฟเจอเลฟ
นั่นกูว่าแล้วอินโดแม่งมาอยู่ด่านนี้กันหมดเว้ย
ผมพูดไปแล้วพี่เจอเลย ไม่ยิงใครเลย
อ่ะ เล็บปลอมเหรอ
ไม่ทำไมมันเหมือนโล่งๆวะ อะไรมันไปว่ายมันไปเที่ยวทะเลอยู่บนนี้
คนที่ไม่เข้ามาปะ <laughs> สำรวจด่านสำรวจด่าน กันยิงถึงเหรอระยะเนี่ย อุ้ยขวามา เฮ้ยปืนยิงแรงว่ะ ตัวเนี้ยเอาดิ
จ่ายเฮียเดียว มาแล้ว
พวกใครมันล็อกเป้าผมไม่หยุดเลยวะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว กระสุนกระสุน
ไปก่อนไปก่อน
ตึกนั้นตึกนั้น
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
อุ้ยภาพสั่น
อยู่ไปไหนเนี่ยพวกเราอ่ะ เฮ้ยทำไมจอสั่น อ่ะ
Era un misil sonda.
เป็นไรอ่ะ
Nuestros radares indican que las nubes están aumentando su densidad.
ไปเลยได้ปะ
Modifiquen los planes de ataque para
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
เมื่อกี้ภาพสั่นคืออะไร
adecuarlos a la tormenta inminente.
ขึ้นทางไหนอ่ะ
ขึ้นมาคนได้พี่ทางนี้ทางนี้
นี่ฝั่งอะไรอ่ะ
เออ แต่มันต้องปีนเลยดิ
เออ
ไม่เอาจริงๆถ้าถ้าเกิด รถรถมันยิงขึ้นมากำแพงมันแตกอะตรงเนี้ยเราก็ยิงฟรีง่ายกว่านี้เยอะ มันจะเหมือนด่านนั้นนะพี่
ฟิวฟิวยิงตึกยิงตึกนี้หน่อย ฟิวได้รถปะ
ไม่ไม่ผมขับฮออยู่
ยิงยิงอันนี้ให้พังให้หน่อยดิตรงที่ผมอยู่อ่ะ
ยิงอะไรรถเหรอ
ไม่ใช่ยิงยิงไม่ได้ยิงรถยิงตึกเนี้ยให้มันพังอ่ะ
ไม่ได้ยิงรถแป๊บนึงจะพังละ โอ้
พี่พี่ดับประตูให้กัน
เนี่ยสาย มันดีอะพี่แต่มันต้องปีนไงแต่ถ้าเกิดตึกถล่มอะมันก็ได้มันก็ยิงได้เลย มันได้เลยนะเออเป็นเวกอะด่านเป็นเวกอะ
มันไม่มันต้องมันต้องมันต้องมาคอยปีนใช่ปะ
เอ้า
เออ
อะไรวะ
แล้วทำไมสายแตกแล้วอ่ะ
เรียกว่าทุกอย่างอยู่ที่การเรียนรู้ไงพี่
ไม่ทำเล ทำเลมันดีจริงเว้ยไอ้เหี้ยทำเลเนี้ย
อยู่ที่เรียนรู้
เนี่ยมันคือการเรียนรู้ ใช่ใช่มาแล้วแหละ
อยู่ที่ยอมรับมัน
โอ้ดูดิโอ้มันมันยิงสวนยากเลยนะเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยังโดนดีกว่าเนี่ย
มีแหละ
คือเชื่อฮะ แปดถึงโล
Los misiles de Haddock son una amenaza contra nuestra civilización.
เออมัน ยิงมันยิงยากจริงเว้ยกับมันเป็นกำบังที่แบบว่า กันเราได้อะ
¡Acaben con ellos!
หอคอยอ่ะ
เออ
หอคอยหอยคออ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
ขอคอยขมคออะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเขาบอกหอยคอ ผมผมผมคออะไรเนี่ยฮะโอ้โห
อ๋อ
เออ
แย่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 
คอหอยอ่ะ
สมองสมองไปหมดแล้วคิดแต่เรื่องพวกเนี้ยคิดแต่เรื่องแบบโอ้โหไฮโลอะไรเงี้ย
ฮะ
เอาไม่ทันไม่ทัน
อะไรอะไฮโลอะไร
สูงต่ำไงสูงต่ำ
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมเยาวชนที่ดูคลิปลุงอยู่ก็อย่าไป
อ๋อเข้าใจ
เฮ้ย
สนใจลุงนะครับ
เฮ้ย
คิดดีๆว่าไปต่อหรือพอแค่นี้
การพี่ตาย
ตายไหมตายไหม
เฮ้ย อุตส่าห์มาส่ง
นี่มาเกิดกับผมไงตายไปมาเกิดกับผม
ส่งกล่องกระสุนให้น้องน่ะ นั่น
เออ เฮ้ยพัฟฟี่โอ้ยพัฟฟี่เก่งเหรอพัฟฟี่พี่โอ้พี่ทำอะไรอ่ะ
เรียกมันหมาเลย
<laughs> เฮียพี่พัฟฟี่อ่ะ
พี่ยอมพัฟฟี่เหรอ
เออเรียกก็เรียกหมา
ไม่ยอม
เออ
เออชื่อเหมือนหมาเลยวะ
เฮ้ยมันโอ้โหมันตัววาร์ป
ไอ้เหี้ยตัวปลอม ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาจริงละเดี๋ยวทำให้แคน ทู เค เราเสียชื่อ
เนี่ย
ใช่ใช่
ไอ้ทรยศ
<laughs> ตอนยศ หัวแคนกันกังเงี้ยกูไม่อยู่ด้วยหรอก
โทรศัพท์ขับฮอโคตรยากอ๋อ
โอ้ ทรยศอ่ะ
มันมันมันขับส่วนใหญ่มันขับจะแบบ
กินไม่ได้ว่ะพี่ เหี้ยเอ้ย
ได้ได้
ตรงๆนะผมเคยลองไปเล่นละ มันแบบมันไม่พลิ้วเท่าเนี้ย
พี่
ใช่เหรอ โอ้ย
ใช่
เอส ดี
อุ้ยโอ้โหไอ้กระสุน
เอส เอสดี
ลืมแล้ว
หมดแล้ว กระสุนหมดอ่ะเสียใจว่ะทุกคนอืม
เอ้ย
เอส ดี
อะไรวะ
ที่ไหนวะ
ผมมาช่วงรีวิว เอ็ม เจ็ด ใช่ป่ะเห็นรถคันหนึ่ง ที่อยู่ในช่วงคุณลุงยิง เอ็ม เจ็ด โดนรัดไอ้โดนรัดหรอกยิงทันเขา ยังไงยังไงยังไงเจอแล้วเจอแล้ว ไปแล้ววะ
ยิงดิลุงขอแม่นแม่นขอแม่นแม่น
ไปไหนแล้ววะ หาไม่เจอแล้วยิงไปเม็ดนึงอ่ะ
โอ้ โอ้ยคนแก่สายตาภาพมัว
อ้อมลงแล้วอ่ะ
เออผมยิงไปเม็ดนึงแล้วมันหายไปเลยอ่ะ
เฮ้ยใครเขาทิ้งรถอ่ะมีคนทิ้งรถด้วย
อ๋อเออกระสุนหมดอ่ะ
กันโดมาน้องกันโดมา
ตามล่าตั้งนาน เองว่ะ
เออลงมาแล้ว
ไหนรถอยู่ไหนแล้ววะไม่เห็นมีในแมปเลย
มี อี ดีป่ะน่ะรถคันเนี้ย
มาแล้วเนี่ย นี่พี่ รถมัน
Desmantelen sus defensas poco a poco.
แล้วไฟต่อไปกูเล่นไง
ผ่านละงานยากกูละ เอาเอาเอา เอาเอาเอาเฮียเอาเอาเฮียเอาเอาเอายิง
โอ้โหแม่งเต็มเลย
Vehículo como un objetivo de alto riesgo. Alerta.
เอาเอาเอาลังเลลังเลลังเลเอาลังเลลังเลเอามีรถกับกูเอา
มันตี
กูตกปลาตกปลาตกปลาโดนกระสุนโดนกระสุน กูดำน้ำ
เฮ้ยว่ายน้ำไม่ใหญ่เลยว่ายน้ำไม่ใหญ่เลย
กูดำน้ำ
<laughs> ไปน้ำใหญ่เลยโอ้ยอะไรระเบิด
ตายหน่อย
ไหนวะ ไหนแล้วอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ภายใต้ ป่าปียิ่งใหญ่
ใช่
ยิงใต้น้ำ
ยิง
กี้
ยิงยากด้วยใช่ใช่ใช่ครับส่วนมาก
ที่เขาไปกันยังไงวะ พี่พี่
โอ้โหรถแม่งฟันมัน
เขาที่ขับ ฮอ ใช้ต่อเมาส์คีย์บอร์ดไม่ก็เล่นในโปรแกรมจำลองอ่า
ตอนนี้เข้าแรงแล้ว ตอนนี้เข้าแรงแล้วนะครับ
กันเป็นอะไรตายอ่ะเนาะ บอกพี่ชื่นใจหน่อย
โอ้โหโดนมันเกิดมันมาดักเกินมาดักเกินแล้วรู้โคตรเร็ว
อ๋อประตูมันปิด
ไม่อย่างเร็ว
อยู่ที่เรียนรู้
เอาละ
จะเข้าทางไหนได้อ่ะมันปิดรูอย่างเงี้ยเซ็งว่ะ
เอาแบบนี้ลุง
ทุกคนรับคอนเทนต์ไปนะครับผมเราอยู่ในช่วงของเรียกว่าอะไรวะแรงเกมหรือเปล่า
ลุงเขาเป็นอะไรวะ
เอามั่งเอามั่งเอาแบบรายการบ้าง
ไอ้กูแตก
เฮ้ยไม่ตายวะ
ใครวะจะไหนวะ
หลังลุงหลัง
นี่แหละ
โอ้โห
อ่า
ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
เอา
ไม่บอกพรุ่งนี้
จริงๆ
แบบในการบ้าง
เลยเรา
ตายแบบในการบ้าง
ทำไมไม่บอกพรุ่งนี้
มันเพิ่งขึ้นลุงมันก็ยิงหลังผมเมื่อกี้
มันไม่ขึ้นมาเออ
โอ้แล้วใครยิงผมอ่ะ
ยิงยาวจากล่างเมื่อกี้
คอนเทนต์ผมจบแล้วทุกคน
เฮ้ย โอ้โหนี่เอา
ใจว่ะ
โอ้ ลุงรับผมไปด้วยผมติด
ไปมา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 
<laughs> เดี๋ยวผมไปแล้ว
ตอนแข่งมือถือมีคนขับรถขับฮ
โกยตื้น
เคลียร์เลยนะ
อได้พี่พิวมีไม่กี่คนเองครับอืมผมไม่ได้ดูแข่งมือถือเลย
เอาแบบเอาแบบเข้าแบบ advance ไหมกัน
ลุงมันขับแบบตรงๆไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าตกตกก็โดนยิงดิ
มันต้องซ้าย โอ้โดนยิงกูที่โดนยิงโอ้โหไอ้เหี้ยเออเหี้ยได้ลงตั้งนานแล้วเว้ย
เฮ้ยไม่ตาย
แม่งเออ
เออขับรถตรงไปเลยโดนยิงไงแบบเนี้ย
เออเออเออ
เฮ้ยทำไมได้สองไฟพร้อมกันเลยวะเราไม่โคตรเก่ง
ดูแล้วขับได้ยิง
ไปไหนแล้ววะ
เราที่ไม่นับกูอะ กูก็นั่งรถเล่นอยู่ไซส์แม่งรถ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 ชนะ
มันมันมันมีโอ้ยโอ้ยหลบเจ็ตสกีอย่างหล่อ
ออกเกิน
อ๋อมันมาข้างบนว่ะ
เฮ้ย
Objective Delta two.
เนี่ยผมอยู่ข้างบน
อ้าวได้เหรอ
Destruyan todo lo que Havik representa en este silo.
ครับขอบคุณลุงมาก
เพราะการขับเจ็ตสกีผมเมื่อกี้นี่เองนะครับทุกคน
เออใช่
ทำให้แบบ
มัวแต่ลุมยิงกูอ่ะมันก็เลยไม่ได้กางไซส์
นี่เล่นแบบเอเล่นแบบพับจี
อุ้ยดูดิเหี้ยก็ ผมแม่ง no scope อ่ะใหญ่อ่ะ กูไม่ต้องเรียนแล้วนะ no scope อ่ะเล่นใหญ่กูนี่แหละ แรง
โอ้โหมันหลบอะไรขนาดนี้วะไอตัวนี้
No tienen dónde huir.
แรงแรง
¡Esfuércense!
อึ๊ดอึ๊ดอึ๊ด
ไปไหนดีวะเอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยเออรู้ทางไหมเนี่ย
ผมจัดแข่งเจ็ตสกีว่ะทุกคน แต่รู้ผมจะจัดแข่งเจ็ตสกีเดี๋ยวรอดู
เออเออลุงโอ้วันนี้ไปทำอะไรอ่ะไม่เห็นเนี่ย เอา ไปเดียวอ่ะ
เอ้ย
โอ้ แรงครับ
ดูดิไม่มีใครขับดูได้เท่าผม
เอ้ยขับเลย สวยจัดเลยลุง
สุด ไม่มีคอนหรอ
โคตรเยอะ
Launching an assault on objective Echo two.
จังหวะบุฟเฟ่
ผมมี
อ๋ออยู่นี่
Baliza estratégica desplegada.
โอ้ยเอ้าอ๋อนึกว่าแตกไปแล้ว
อ๋อแล้วคนนั่งไปไหนอะ
ก่อน โอ้ยยิงหัวโดน อ่ายิงหัวโดน
คนนั่งเอเอป้อมเอหาย
เฮ้ยมันอยู่ชั้นตึกชั้นสามมีชั้นสามอีกแล้วพี่ ดูดิ position ดีไหม ไปสำรวจก่อน
ยิงให้แล้ว
ไปสำรวจข้างบนกันพี่ปะ
อึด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 
ที่ในรถถัง
ยังไงวะเนี่ย
อ้าวไม่แตกเนาะไม่สองอ้าวไม่ แตกอ้าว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 
¡Victoria a la vista! ¡No
เหมือนเดิม
อ้าว
aguantarán mucho más!
เลยว่ะ ตึกแม่ง copy paste เว้ย
เรื่องหัวไม่แตกเลยนะ
ตึกแม่ง copy paste เว้ย
ไม่ได้หรออ่าไม่ได้
ตึกเหมือนกันเลยอ่ะหน้าตรงหน้าต่างอะไรเหมือนกัน
โอ้ไม่ตาย
Objective Echo two secure.
อ๋อไม่ใช่ละผมยิงอะไรทั้งหมดเลย
โอ้ยยิงไม่โดนวะ อุ้ย โอ้ พยายามประชิด
เอาไฟตกโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดึงก็ได้ผมว่า
¡Victoria a la vista!
ถ้าไฟมันตกอ่ะทำไฟอย่างก็ได้
¡No aguantarán mucho más!
มืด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 
Queda un objetivo. Ya casi estás ahí. Esta es su última línea de defensa.
วันฝนตกอะไม่ได้ตก
Uno menos.
ไม่รู้ถังแบบว่าตำแหน่งที่แบบว่าเห็นทางซ้ายเลยอ่ะ
We still have plenty of troops.
โอ้โหไม่หวั่นไม่หวั่น
Keep attacking. Beat them.
ไม่หวั่นไม่หวั่นขอบคุณปลากระเบนนะครับ
โอ้ยไม่ตาย
ไม่ผมแปดพันอ่ะ
ไม่ก็ อันผมอันที่สองอันหมื่นสอง
เอาเหรออันนี้สองหมื่นสองเหรอ
Baliza estratégica desplegada.
เออไม่เหมือนไฟ
ลดราคาเหรอไม่ก็ถูกก็ไม่เหรอหมื่นสองอันที่สองอ่ะ
ก็อันที่สองตอนนั้นมันหมื่นหกอ่ะ
เออใช่เออว่ะ แปลว่ายิ่งเวลานานยิ่งแพงป่ะ ใช่ครับ อี จี ครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับยิ่งเวลานานยิ่งยิ่งแบบว่าค่าของแพงขึ้นเออ
นี่เหรอ
Entendido. Salva de artillería acercándose. Enemigo neutralizado.
ยังไงก็ยังไม่ถึงรถถังว่ะ เออดีว่ะ เออมันเกิดฝั่งนู้นยังไม่ถึงรถถังเลย
หมดแล้ว
Objective Echo one is ours.
หมดแล้ว โอ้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 
อ๋อถึงว่าฟิลมันต้องข้ามน้ำมาใช่ปะ
หืมใช่มันต้องข้ามม้ามา
เราต้องข้ามน้ำไปพี่ได้เวลาแล้ว นี่หน่วยซิล
เออ
หน่วยซิล
สวัสดีคุณ พี เจ พี เจเอ็น
ดำดำ
วายนะครับ
ดำไปปั๊มยาดำไปปั๊มยา
ได้เหรอทำยาได้เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
จับแตก จับแตก
เย้ ลอย อือ
The enemy is attacking objective Echo one.
อี
ลุงอย่าไปขี้ เมื่อไหร่ได้ไซวะ
อีหนึ่งโดนพี่อีหนึ่ง
ชนะแล้วเอาจบนี่เลยอ่ะเอาจบ อีสองเลย
อีหนึ่งโดนเฮ้ย
ชนะแล้วชนะแล้วใจเย็นชนะแล้ว
Todas las fuerzas enemigas
โอเค
โอ้
จบ
neutralizadas. Buen trabajo.
ขับฮออย่างตึง
ผมว่าช่วยไว้
เอ้ยแต่แบบมันสวยนะทุกคนนึกว่าแบบมาเที่ยวแบบปานายี่ห้าอะไรเงี้ย
ใครเวียนหัวบ้างเนี่ยทุกคน <laughs> อ้าวผมตายไปตอนไหนวะทีหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดว่าดูผมแบบสนุกสนุกอ่ะดูเฮฮาต้องมาช่องช่องช่อง TikTok นะทุกคนเวลานี้แต่ถ้าเกิดว่าผมไปบ้านแดงอ่ะเออผมฝากติดตามบ้านแดงผมหน่อยนะอยู่ในช่องไบโอเลย